สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับ อันตรายมากเลยครับนี่ ฝนตกครับ ตกหนักด้วย <laughs> อ๋อระวังจมเลย โอ้ จมบนนี้นี่แย่เลยครับ ข้างล่างเป็นดินสมองครับแถวนี้ ทำงานท่ามกลางสายฝนเลยครับ ปัดน้ำฝนก็ไม่มี <laughs> ส่วนบ้านกรวดนี่ตกทุกวันนะครับ เกือบเป็นอาทิตย์แล้วครับนี่ <laughs> โอ้ น้ำไหล ต้นข่อยนี่เหนียวมากนะครับ เอาออกยากมากครับ รากต้นข่อย สายตาดีครับจานอ๋อ <laughs> ปัดน้ำฝนไม่มีครับทำงานได้ แจ๋วเลยครับ เสียงสายพานแอร์ครับ ตั้งแล้วไม่หายครับ เราใช้พัดลมตัวใหญ่ครับพัดลมของ Mark Five นะครับทีนี้ ตัว Mark Two นี่สายพานจะเป็นร่องเดียวครับ ก็เลยยืดเร็ว ปกติถ้าเป็นสายพานของ Mark Five นี่จะเป็นสองร่องนะครับ สายพานสองเส้น มันจะไม่ค่อยยืดนะครับ คือพูดง่ายๆคือเราใช้ใบพัดของ CBG 1นะครับ มันใหญ่มันความร้อนมันไม่ค่อยร้อนครับ ใบมันใหญ่ลมมันแรงครับ แต่ปกติเครื่องมันเป็นCBD ครับ ใบพัด CBD จะเล็กครับเล็กใบเล็กแต่เยอะนะครับหลายใบ แต่ใส่ใบพัดตัวนี้นี่ลมแรงดีมากครับ เครื่องไม่ค่อยร้อน ลดปัญหาเครื่องร้อนได้เยอะมากเลยครับใบพัดลมนะครับของ CBG ตรงนี้จะเยอะครับไปนู่นก็จะมีนิดหน่อย ว่าไง ฝนดีแท้
ตาลายเนาะ
<laughs> ความร้อนขึ้นไหมอ๋อ ขึ้นเท่าไหร่ แจ๋ว มองไม่เห็นป่ะ
ว่าอย่างบ้าป่ะ มีลิงนะเนี่ย
<laughs> จมแหละตรงนั้นน่ะ ระวังหน่อย
อยู่ข้างโลกอ่ะ น้ำมืดตามัวไปเลย
มืดแล้วไม่มีปัดน้ำฝนเนาะ จันออกหน้ามืด
อย่างบ้าไป
รอให้ฝนหยุดก่อนไหมล่ะ
มองไม่เห็นเลย มันไม่ชอบให้ มันมองยากไง
มองยากเลย ปัดน้ำฝนไม่มีเนาะฟิล์มมืดอีก <laughs> ระวังแต่อย่าให้จมกันนั่นแหละ
เอ๊ะถ้าไม่ฝนไม่จมนะ อันนี้ผมฝนนี่ดินมันฟูขึ้นอ่ะ
ใช่ แต่ข้างบนนี่มันเป็นเนินหรืออันนี้มันต่ำ
นี่ข้างสโมนี่ ดูสโม
เนี่ยตรงนี้อันตรายนี่
ดูตอนลงไปตรงนี้ว่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยกลัวนี่ตรงเนี้ย
อันนี้เที่ยวกว่าตรงนี้คือ
ฮะ
ครับ เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยมันจะจมตรงนี้
หาดินไปใส่เยอะ
ฮะ
หาไม้ไปรองไว้ก่อน
มาตรงนี้ ลองยืนแล้วก็ดึงมันเลย กดเมฆเลยวะ เริ่มแบบเมฆทำหรือแต่
อันตรายครับ โอ้ฝนดีเถอะ ฝนจนไปสูบน้ำนี่ป่านนี้น้ำเต็มคืนเลยครับสระ <laughs> เดี๋ยวเราก็มาหาค่าน้ำมันหน่อย ค่าน้ำมันที่จะสูบน้ำครับ
อะไรครับเต็มระบูนเหรอ
<laughs>
อ๋อ
ใส่ใจรินทั้งวันเหรอดูแล้ว ถ้าตกมาแรงๆนี่มันแป๊บเดียวแห้งเนาะแป๊บเดียวไอ้นี่มันรินๆยังไงไม่รู้
หน้าเพิ่มเหรอ รีบไปปั่นน้ำฝนให้หน่อยดิ
<laughs>
เอาความรู้เขาทำแบบ ลูกมันบ่
ฮะ
เอาปลูกมัน
ฝั่งไหน ปลูกไอ้นั่นปลูกไอ้ทุเรียน อย่าผลักไปนู่นเด้อ โดนต้นทุเรียนเขา
หยุดให้ไหมนี่คุณ
หยุดอยู่ ไม่เริ่มแล้วเริ่ม ฟ้าเริ่มเปิดแล้ว นี่ฟ้าเริ่มเปิดแล้วครับฝั่งนู้น กอไผ่เราไม่ได้เอาออกนะครับ เราจะแต่งทำความสะอาดข้างๆ
เนี่ย
เกาๆลง เกาๆทำความสะอาดอย่างนั้นนะ
ตรงนี้นะ
เออ เมื่อวานไปดูหน้างานหลวงครับที่หนองทะลอกนางรองนะครับ โอ้ ลำบากมากครับ จอดกันเป็นแถวแล้วก็มันแฉะเดินยาก เจอดินเหนียวครับ โอ้ ลำบากเลยครับงานแบบนั้นครับ นอนกินข้าวลิง เจอแบบนี้ยังพอทำได้ครับ เจอแบบนั้นนี่ งานรถดำครับ งานขุดใส่รถดำนี่ลำบากครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ